คลิปนี้จะตอบให้สำหรับในงบประมาณที่เท่ากันการเลือกบ้าน และคอนโดมีสิ่งที่ต้องคิดดังนี้ ข้อแรกการพิจารณาทำเลและการเดินทาง บ้านชานเมืองมักได้พื้นที่ขนาดใหญ่ แต่ต้องแลกกับเวลารถติด การเดินทางไกล และค่าใช้จ่าย ด้านน้ำมันเวลาที่บวกขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคอนโดในเมือง ได้ทำเลดี เดินทางสะดวก ใกล้รถไฟฟ้า แหล่งงาน แหล่งไลฟ์สไตล์ แต่พื้นที่ใช้สอยจำกัด ความเป็นส่วนตัวน้อย และค่าส่วนกลางสูง ในการเลือกทำเล นอกจากเลือกจากพื้นที่เยอะในราคาที่เท่ากัน ต้องอย่าลืมคำนวณค่าเดินทางและเวลาที่หายไปทุกวัน ข้อ 2 ไลฟ์สไตล์และการใช้ชีวิต บ้านชานเมือง พื้นที่เหมาะกับครอบครัวใหญ่ แต่ถ้าเจ้าของเป็นคนทำงานในเมืองจริงๆ อาจเหนื่อยกับการเดินทางจนใช้บ้านได้ ไม่เต็มที่ คอนโดในเมือง สะดวกสำหรับคนโสดหรือคู่รักที่ยังไม่มีลูก แต่เมื่อครอบครัวขยาย อาจอึดอัดจนต้องซื้อใหม่ การลงทุนสำหรับการเลือกบ้าน จะได้ราคาต่อตารางเมตรถูก แต่ปล่อยเช่ายาก และมูลค่าอาจไม่ขึ้นเร็ว หากโครงสร้างพื้นฐานรอบๆไม่พัฒนา ยกเว้นในบางพื้นที่ที่เป็นทำเลยอดนิยมในการปล่อยเช่าได้ดี เช่น บางนา กรุงเทพกรีฑา คอนโดจะปล่อยเช่าง่ายกว่าบ้านยิวอยู่ที่ 4-6% แต่ถ้าซื้อตอนราคาพุ่งสูงสุดอาจจะไม่คุ้มค่า การมองในแง่ของการลงทุน จะต้องดูราคาตอนซื้อและราคาเช่าในอนาคตประกอบด้วย สุดท้ายคือสภาพคล่องทางการเงินสำหรับการซื้อบ้านต้องกู้มาก ค่างวดสูง หากดอกเบี้ยขึ้นนิดเดียวอาจทำให้กระทบกับค่างวดที่เราต้องจ่ายทันที ส่งผลต่อสภาพคล่องทางการเงิน ในส่วนของคอนโดอาจจะกู้ไม่เยอะ แต่มีภาระต่อเนื่องจากค่าส่วนกลางและค่าบำรุงรักษา หากขายต่อไม่ได้ราคาตามหวัง อาจกลายเป็นภาระระยะยาว ควรทำ stress test หรือการคิดเผื่อล่วงหน้า เช่น ถ้ากรณีที่ดอกเบี้ยขึ้นหรือรายได้สะดุด จะยังสามารถจัดการได้ไหวหรือไม่ คอนโดเล็กกลางเมือง หรือบ้านใหญ่ชานเมือง ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดสำหรับทุกคน แต่ละตัวเลือกมีทั้งข้อดีและข้อจำกัด สิ่งสำคัญคือ ต้องมองให้ครบทุกมิติทำเล ค่าใช้จ่าย ไลฟ์สไตล์ การลงทุน และสภาพคล่อง ไม่อย่างนั้นสิ่งที่คิดว่าคุ้มอาจกลายเป็นกับดักที่ทำให้ชีวิตการเงินติดขัดตั้งแต่วันแรก เรื่องบ้านไม่ใช่เรื่องเล่นๆให้ OKDD ดูแลคุณสิคะ ไม่ว่าจะบ้าน หรือคอนโด เรามีผู้เชี่ยวชาญยินดีให้คำปรึกษาค่ะ